พ่อค้าตลาดนัด เดินทางทั่วทุกจังหวัด
สะดวกซื้อประหยัดทรัพย์ ตลาดนัดบางปลารุ่งเรืองพาณิชย์ สามแยกทางเข้าวัดบางปลา ตำบลบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม จำหน่ายสินค้าดี ราคาถูกจากชาวไร่ชาวสวน สินค้าโอท็อป พบกันวันอาทิตย์ วันอังคาร วันพฤหัส ขอเชิญพ่อค้าแม่ค้าจับจองพื้นที่ได้เลย ติดต่อสอบถาม 081-919-1345 คุณวินิต แก้วปูวัด ฝ่ายประชาสัมพันธ์ 081-350-9969 คุณสมนึก แก้วภูวัฒน์ ประธานใหญ่ใจถึงพึ่งได้ แห่งร้าน ส.สมนึกขายส่ง ตลาดนัดบางปลารุ่งเรืองพาณิชย์ สามแยกทางเข้าวัดบางปลา ตำบลบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ขายดี ราคาถูกต้องตลาดนัดบางปลารุ่งเรืองพาณิชย์เท่านั้น
บางเลนบางปลา บางคล้าบางแคมหา พ่อค้าตลาด